ต่อไปจะเป็นการอ่านชื่อ Alkane อ่าแล้วก็การอ่านชื่อ Alkane เนี่ยสามารถนำไปต่อยอด Alkene กับ Alkyne ด้วยได้นะ ก็ถ้าได้อันนี้เนี่ยอันอื่นก็จะง่ายขึ้น ซึ่งก็จะมีขั้นตอนอยู่ประมาณนี้ ขั้นตอนที่หนึ่งก็คือเป็นขั้นตอน อันนี้คือเรียงลำดับความสำคัญนะ ยิ่งอยู่ข้างบนก็คือความสำคัญก็จะมากที่สุด เราจะพิจารณาเป็นอันดับแรก ก็คือเลือกโซ่ที่มีจำนวนคาร์บอนมากที่สุดเป็นโซ่หลัก อ่ะ ก็เราก็หาว่าเนี่ยในโครงสร้างนี้เนี่ย คาร์บอนตรงไหนมันเยอะที่สุด อ่ะ สมมุติเราให้ อันนี้เป็นตำแหน่งที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก อ่ะ อันนี้มีคาร์บอนหกตัวถูกไหม ต่อมาเป็นสีเขียว สีเขียวสมมุติเราอยากเริ่มที่ตรงนี้ปลายสีชมพู หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก อันนี้ก็ได้ถูกไหมอ่ะ ถ้ามันเป็นแบบนี้เนี่ย เราก็จะไปดูคำนี้เขาบอกว่า ถ้าโซ่มีจำนวนคาร์บอนมากที่สุด มีหลายเส้น ให้เลือกโซ่ที่มีจำนวนหมู่แทนที่ตำแหน่งน้อยที่สุด เราก็มาดูสีแดงเห็นไหม เราก็ต้องแยกให้ออกว่าไหนคือหมู่แทนที่ หมู่แทนที่คือหมู่ที่มาเกาะ หมู่ที่มาเกาะเราก็ต้องแยกสายหลักให้ถูก อย่างเช่น เราขอพิจารณาเป็นโซ่สีสีแดงก่อนนะ ดูโซ่สีแดงนะ โซ่สีแดงหมู่แทนที่ก็จะมีสีชมพูตรงนี้ นี่ แล้วก็สีเขียวตรงนี้ เราก็ไปดู อ่ะ โซ่แดง อ่ะ มีเมทิล อ่ะ มีเมทิล ตำแหน่งสอง แล้วก็สี่ แล้วก็มีอันนี้ อ่ะ ถ้า ถ้าสมมติสงสัยว่าเมทิลดูยังไง ก็คือเวลาขีดขึ้นมาแบบเนี้ย เขาจะเรียกว่าเมทิล ก็คือขีดไปแล้วก็นับจุดได้จุดเดียวอะเป็น C หนึ่งตัวจะเรียกว่าเมทิล แต่ว่าสีเขียวตรงเนี้ยมันนับได้สองอัน เขาจะเรียกว่าเอทิล มาจากหมู่แทนที่ที่สอนเมื่อคลิปที่แล้ว โอเค ต่อไป เอทิล มีอยู่ตำแหน่งที่สาม อันนี้คือโซ่แดงนะ อ่ะ ต่อไป เดี๋ยวจะนับโซ่เขียวให้ดู มันนับได้หลายแบบนะ แค่แบบนับให้ได้มากที่สุด โซ่เขียวเมื่อกี้เริ่มจากตรงนี้ อ่ะ ก็ลองสังเกตดูเห็นไหมโซ่เขียว ตำแหน่งสองก็ติดเมทิล ตำแหน่งสี่ก็เมทิล ตำแหน่งสามก็เอทิล ซึ่งมันตรงกับโซ่แดงปะ แสดงว่ามันคือตัวเดียวกัน เราจะนับแบบแบบสีแดงก็ได้กับแบบสีเขียวก็ได้ เข้าใจไหม เออ อันนี้ก็ แล้วแต่เลยว่าจะนับแบบไหน ถ้านับสองสองแบบนี้จะนับแบบไหนก็ได้ ถ้านับแล้วอ่ะมันก็จะได้คำตอบเหมือนกัน เพราะมันคือตำแหน่งเดียวกัน เพราะว่าหมู่แทนที่มันอยู่ตำแหน่งเดียวกันเห็นไหมสองสี่แล้วก็สาม สามเป็นเอทิล สองสี่เป็นเมทิล อ่าเวลาทำข้อสอบอ่ะดูอย่างนี้ก็ได้ ดูดูโซ่หลักก่อน โซ่หลักก็คือโซ่ที่ยาวที่สุด เราหาโซ่ที่ยาวที่สุด เรานับยังไงก็ได้ให้มันยาวที่สุด แล้วพอนับแล้วอ่ะเราก็มาดูว่ามันมีหมู่แทนที่อะไรมาเกาะ พอเราดูเสร็จแล้วอ่ะเราก็เขียนว่าหมู่ที่มาเกาะมันมีตำแหน่งไหนบ้าง เหมือนอันนี้มีเมทิลเกาะสองสี่ใช่ไหมเอทิลเกาะสามแล้วก็เรามานับ C ต่อไปเราก็ไปอ่านอีกข้อหนึ่งแล้วกัน อีกข้อหนึ่งบอกว่า บอกจำนวนหมู่แทนที่ด้วยคำว่าไดไตรเตตะ อันนี้กรณีที่หมู่แทนที่มีมากกว่าหนึ่งหมู่ เหมือนอันนี้มันมีเมทิลสองหมู่ถูกไหมมันมีเมทิลสองตัว เออ มันมีเมทิลสองตัวนะเราก็จะเติมคำว่าได di หน้าคำว่าเมทิล แล้วก็จะเติมไป D อ่ะได อ่าฮะ ต่อไปเอทิล เอทิลไม่มี ก็ไม่ต้องเขียน อ่านหมู่แทนที่เรียงลำดับ A ถึง Z เวลาเรียงเนี่ย เฉพาะหมู่นะ เราจะเอ่อดูตัวนี้ เรามีเมื่อกี้เรานับใช่ไหมในตัวอย่างมันมีเมทิลกับเอทิล มันมีตัว E กับตัว M ตัว E อ่ะมันมาก่อนตัว M ใช่ไหม เราก็จะเขียนเมเราจะเขียนเอทิลก่อน เขียนอันนี้เป็นลำดับที่หนึ่ง แล้วก็เขียนอันนี้เป็นลำดับที่สอง และลำดับสุดท้ายคือโซ่หลัก แล้วเวลาเขียนอ่ะ เราจะเขียนจากหลัง มากลาง เอ้ย มาหน้าแล้วมากลาง นั่นนี่เป็นเทคนิคส่วนส่วนตัวนะ แล้วแต่เลย จะเขียนยังไงก็ได้ เหมือนเราเราจะเขียนจากหลัง มาหน้า มากลาง อ่ะ เราพิจารณาหมู่แล้ว หมู่แทนที่อยู่ตรงนี้ เหลือแค่ประกอบแล้ว เราก็ไปดูโซ่หลัก โซ่หลักก็คือมีคาร์บอนกี่ตัวนะเมื่อกี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หกตัว หกคือคำว่า hex แล้วก็อันนี้เป็น alkane ต้องลงท้ายด้วย A N E อ่ะ จะได้เป็น เป็นตรงนี้ เราก็ทำจากหลังมาก่อน เขียนข้างหลังมาก่อนเลย hex hexane อ่า ต่อไปเราไปดูหมู่แทนที่ หมู่แทนที่เราได้มาสองหมู่ เรียงตามตัวอักษรหรือยัง เอ่อ A ถึง Z E มาก่อนใช่ไหม เป็น E ethyl อยู่ตำแหน่งที่เท่าไหร่ หนึ่ง สอง สาม อยู่ตำแหน่งที่สาม ก็เขียนเป็นสามขีด ethyl ขีดไว้ อืม เพราะว่ายังมีต่อ ต่อมาเขียน ethyl เสร็จ ก็ใส่ไส้กลางเป็นไดเมทิล อ่ะ สองสี่ สองสี่ไว้ข้างหน้า เราจะเอาเลขไว้ข้างหน้าเสมอ ตำแหน่งไว้ก่อน ตำแหน่งหมู่แทนที่ แล้วก็เป็นโซ่หลัก เวลาเขียนก็เขียนจากหลังมาหน้ามากลาง แล้วก็มาพิจารณาอันนี้แยกก็ได้ แรกๆทำแยกแบบนี้ก็จะง่ายกว่า อันนี้เป็นวิธีการดู อันนี้เป็นตัวอย่างนะ ต่อไปก็ มาลองทำอันนี้ดู อ่า โซ่นี้เรามานับกัน ก็เริ่มจากอย่างแรกเลยนับกันก่อน นับโซ่ นับคาร์บอนให้ได้มากที่สุด ลองนับดู ลองสุ่มเลย อันนี้คือต้องสุ่ม แรกๆอ่ะมันต้องสุ่ม หลังๆอ่ะเราจะดูโซ่เป็นว่าแบบตรงไหน คิดว่าตรงไหนมันยาวที่สุด จริงๆอ่ะ ถ้าตามหลักเรา เราจะเอาจากริมอ่ะ ริมสุดไปก่อนเลย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด โอเค อ่า สีแดงมีเจ็ดตัวใช่ไหม ต่อไปลองลองอีกที่หนึ่งไหม ลองเห็นตรงนี้ดู ลองดูตรงนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เออ อันนี้ก็ได้เจ็ดใช่ไหม แต่เราลองดูว่าถ้านับเจ็ดตรงสีเขียวเนี่ย ไอ้กิ่งตรงนี้มันไม่รู้อะไรอะ เราไม่รู้จะเขียนอะไรเข้าใจไหม เออ มันเขียนยาก มันแบบพยายามหากิ่งแบบเป็นเส้นเดียวหรือสองเส้นอะ มันจะดูง่ายกว่า หรือบางทีถ้าใครดูออกก็ได้นะ เราก็ลบสีเขียวมันไม่ได้ เพราะว่ามันมีกิ่งแบบแปลกๆอะ เหมือนถ้าเป็นอันเนี้ย ลองลองดูพิจารณากิ่งนะ อันนี้เป็นเมทิลใช่ไหม เออ เป็นขีดเดียวเป็นเมทิล อันนี้ก็เมทิล เออ ดูได้อยู่ แล้วก็อันนี้มันดูเป็นเอทิลได้ปะ นี่มี C หนึ่งตัว C สองตัว เออ อันนี้มันเอทิล อันนี้ขึ้นไปอีก อ่า อันนี้ก็เอทิลอีกตัวหนึ่ง ข้างล่างอีก อันนี้ก็เอทิลอีกตัวหนึ่ง แสดงว่าแบบนี้น่าสนใจ แบบนี้ได้ เราก็จะเริ่มเขียน มี C ทั้งหมดเจ็ดตัว เจ็ดจะเป็นคำว่า hept H E P T hept แล้วก็เป็น Alkane จะลงท้ายด้วย A N E อ่ะ อันนี้เป็นวิธีเขียนนะ เสร็จแล้ว ต่อมาพิจารณาหมู่แทนที่เราไปดูว่ามีอะไรบ้าง อันนี้ก็จะมี อ่ะ สีม่วงนะ จะเป็นเมทิล เมทิลมีหนึ่งตัว สองตัว มีเมทิลสองตัว อ่า ก็มีเมทิลสอง สาม เมท เอ่อ มีสองตัวก็ต้องเติมคำว่าไดเนาะ ไดเมทิล อ่ะ เสร็จแล้ว ต่อไปเราไปนับเอทิลกันดีกว่า มีเอทิลกี่ตัว ตัวยาวๆนี้นะเป็นเอทิลหนึ่งตัว สองตัว สามตัว มีเอทิลสามตัว ก็มีตำแหน่งอะไรบ้าง สาม แล้วก็ห้า ถ้ามีห้าซ้ำสองตำแหน่งก็ต้องเขียนสองตำแหน่งนะ ก็เป็นห้า ห้า แล้วก็ไตรเอทิล ต่อไปเป็นการประกอบร่าง ก็คือจะประกอบตั้งแต่ประกอบจากหน้ามาหลัง เอ้ย หน้ามากลาง ก็คือ <coughs> ตัว E มันมาก่อนตัว M ใช่ไหม ก็สาม ห้า ห้า ไตรเอทิล ขีด อ่ะ สอง สาม ได เมทิล เขียนไม่พอ เขียนไม่พอก็ลบแล้วก็เขียนใหม่ แต่ว่าเนี่ยแหละ หลักการเขียนมีแค่นี้ เสร็จแล้วก็จะได้โครงสร้างนี้ อ่า นี่ก็เป็นโครงสร้างตัวนี้นะ โอเค ก็จะไปพิจารณาตัวต่อไป ตัวนี้ อ่า เราก็มานับดู เลือกโซ่ที่ยาวที่สุด นับยังไงก็ได้ให้ได้ยาวที่สุด นับ อ่ะ หนึ่ง เราจะเริ่มหนึ่งตรงนี้แล้วกัน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก อ่ะ หรือว่า เดี๋ยวลองดู ถ้านับจากนี้เป็นยังไง สี่ ห้า หก ก็ได้หกเหมือนกัน แล้วก็มาดูตำแหน่ง ถ้าสมมุติเป็นเรานับได้หก หกเท่ากันแบบนี้ เรามาดูตำแหน่งหมู่แทนที่ ตำแหน่งนี้ เอ่อ อันนี้ก็คือเมทิลอยู่ตำแหน่งที่สี่ เอ้ย ไม่หนึ่ง เอา ถ้าเอาสีแดงนะ อ่ะ แดงก็ได้ แดง ก็มีเมทิล เมทิลตำแหน่งที่เท่าไหร่ มีตำแหน่งที่สอง สาม นี่เอาสีแดงใช่ไหม โอเค สอง สาม สี่ ต่อไปสีเขียว ก็นับดู มีอะไรบ้าง มี สาม สี่ ห้า เห็นไหมว่า สอง สาม สี่ มันใกล้กว่า สาม สี่ ห้า แสดงว่าสีเขียวไม่ใช่ เราจะไม่นับจากฝั่งสีเขียว เราจะต้องนับจากฝั่งสีแดง นี่แหละ นี่ก็จะเป็นวิธีการพิจารณา ดูว่าที่เราบอกอะว่าดูคาร์บอนก่อน คาร์บอนตัวไหนมัน คาร์บอน ถ้าคาร์บอนมันเยอะที่สุดแล้วอะ แล้วหมู่แทนที่มันเป็นตำแหน่งน้อยที่สุด อันนั้นแหละคือโซ่หลัก แต่เหมือนเมื่อกี้เส้นสีเขียวอะ มัน เอ่อ คาร์บอนมันเยอะก็จริง แต่ว่าตำแหน่งมันอะเห็นไหม มันคือสาม สี่ ห้า สอง สาม สี่ มันน้อยกว่า เราก็ต้องเลือก สอง สาม สี่ โดยการเลือกเส้นสีแดง พอเราได้แบบนี้แล้วใช่ไหม เราพิจารณาเสร็จแล้วก็จะได้นี่ อ่า มีเมทิลอยู่เท่านี้ เราก็จะเขียนจากหลังมาหน้ามากลาง มีคาร์บอนหกตัว หก ก็คือคำว่า hex เป็น Alkane ก็จะเติม ane เสร็จแล้ว ต่อไปเติมหมู่เมทิล เมื่อกี้เราดูว่ามีเมทิลทั้งหมดสามตัวใช่ไหม เกาะสามที่ มีแสดงว่าเราจะต้องเติมคำว่าไตรลงไปหน้าเมทิลด้วย แต่ก่อนอื่นเขียนเลขก่อน สอง สอง สาม สี่ ไตร เมทิล เฮกเซน แค่นี้เลย นี่ก็เป็นการอ่านชื่อ พอทำได้ไหม ลอง ลอง ลองงมดูก็ได้แบบลองทำไอเนี่ย ลบ เอ่อ เดี๋ยวโจทย์ เดี๋ยวจะลองให้โจทย์ แล้วก็ลองลบทำ ให้ลบทำ แล้วก็ทำซ้ำเรื่อยๆ ซ้ำจนกว่าจะเขียนเองได้ ต้องทำ ต้องเขียนบ่อยๆ ถึงจะแบบคุ้นว่าแบบเราควรเริ่มจากตรงไหนเนาะ อ่า ต่อมาตัวนี้ อ่า ตัวนี้ขอลองนับแบบนี้ดู หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก โอเค อันนี้ได้หกใช่ไหม อ่ะ เดี๋ยวลองเส้นสีเขียวดู สีเขียว อืม อ่ะ สีเขียวลองดูนี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ก็ได้หกเหมือนกันใช่ไหม อ่า เรามาดู แดง แดงมีหมู่เกาะตรงไหนบ้าง แดงมีเมทิลใช่ไหม อ่า ลองดูเมทิลก่อน ดูเมทิลเป็นแล้วใช่ไหม เมทิลก็คือเส้นเดียวอะ แบบนี้ เอทิลก็จะเป็นแบบ เป็นหยัก เป็นหยักขึ้น แบบนี้ เรียกว่าเอทิล สองก็ เอ่อ สีแดงก็จะมีเอทิล มีตรงนี้เนาะ มี มีตำแหน่งที่สอง เขียนข้างหน้าแล้วกัน แล้วก็มี เอ่อ เอทิล เอทิลก็มีสามเนาะ สามซ้ำกันสองครั้ง สามสาม ก็เติมไดไว้ก่อนเลย ไอ้ที่จะเติมไดไตรอะไรพวกนี้จะเป็นหมู่แทนที่เท่านั้นนะ อืม ส่วนหมู่หลักอะเรามีคำพวก เอส เมท โพรบิว ไว้ใช้แล้ว แต่ว่าหมู่แทนที่จะต้องใช้คำว่าไดไตรบอกด้วย แต่ว่าเหมือนอาจารย์มิมอะไม่ค่อยซีเรียสเท่าไหร่ว่าจะเติมหรือไม่เติมเนาะ อืม ต่อไปเรามาดูสีเขียวกันดีกว่า เขียว เมทิลจะอยู่ตำแหน่งที่เท่าไหร่ ก็จะเป็น เมทิลจะอยู่ตำแหน่งที่ห้าเนาะ เห็นไหม ว่าสองกับห้ามันห่างกันแล้ว แสดงว่าแบบมันใช่สีเขียวไหม เออ สีเขียวมันไม่ใช่แล้ว แสดงว่านับทางสีเขียวว่าผิด นะ เราก็ลบไปเลย เราก็จะไม่พิจารณาอันนี้แล้ว สีเขียวมันผิด อ่า โอเค เราก็มาเช็คอีกทีนึงว่าสองนี่ โอเค สามก็เป็นไดเอทิล โอเค อ่ะ มาดูโซ่หลักของเรานี้ มีคาร์บอนหกตัวเป็น hex เหมือนเดิม H E X เป็น Alkane เติม A N E เสร็จละ ต่อมาหมู่แทนที่เมื่อกี้เรานับมาแล้ว มีสองเมทิลกับสามไดเอทิล ตัว E มาก่อนตัว M ไอไดไตรพวกเนี้ยเราจะไม่สนใจมันนะ เออ เวลาดู alphabet หรือว่าดูตัว A ถึง Z เราจะไปดูพวกเอทิลคำว่าเอทิลคำว่าเมทิลโพรพิลอะไรอย่างนี้มากกว่า เราจะไม่ดูคำข้างหน้าตรงนี้ เพราะว่าแบบเดี๋ยวเผื่อมีคนงง โอเค E มาก่อน M ใช่ไหม แสดงว่าตรงนี้ก็จะเป็นสาม สาม ไดเอทิล แล้วก็สองเมทิล แค่นี้เลย นี่ก็จะเป็นคำตอบ นี่ก็จะเป็นหลักการอ่านชื่อ Alkane เรามาทวนกันอีกครั้งหนึ่งนะ ขั้นแรกเลือกโซ่ที่มีคาร์บอนมากที่สุดเป็นโซ่หลัก สอง กรณีถ้าโซ่หลักอะเรามีหลายเส้น สมมุตินับได้หก สอง สอง สองครั้งอะเหมือนที่เราทำแล้วก็ได้เมื่อกี้ ให้พิจารณาโซ่ที่มีจำนวนหมู่แทนที่ตำแหน่งน้อยที่สุด แล้วก็ไปนับว่าหมู่แทนที่อะมันอยู่โซ่ไหนอะเป็นตำแหน่งน้อยที่สุด เหมือนเมื่อกี้ที่เราแบบ เออตอนแรกมันได้เมทิลเหมือนข้อนี้ใช่ไหม ได้เมทิลสองกับเมทิลห้า แน่นอนว่าเมทิลสองอ่ะมันต้องใกล้ที่สุด เราก็ต้องเลือกโซ่นี้ โซ่สีแดง อ่า อันนี้ก็เป็นการพิจารณาข้อนี้ ต่อมาบอกจำนวนหมู่แทนที่ด้วยคำว่าไดไตรเตรตะ กรณีที่หมู่แทนที่มีอ่ามากกว่าหนึ่งหมู่ อย่างเช่นอันนี้มีเมทิลสองหมู่ก็เติมคำว่าได มีเอทิลสามตัวก็เติมคำว่าไตร มีอันนี้เอ่อเมทิลสองหมู่ก็คำว่าไดเหมือนกัน แล้วก็อันสุดท้ายก็คืออ่านหมู่แทนที่เรียงลำดับ A ถึง Z ก็คือดูเมทิลกับเอทิลนี่แหละคำว่าเมทคำว่า เอ คำว่า เอ มันมันตัว E ใช่ไหม ตัว E มาก่อนตัว M แสดงว่าเอทิลต้องขึ้นก่อน อันนี้ก็อาจจะต้องท่องนะช่วงแรกๆ แต่พอเราทำไปนานๆ เราจะรู้ว่าเอทิลมันขึ้นก่อนเมทิลเสมอแหละ เพราะว่า E มันมาก่อน M เราก็จะไม่จำเป็นจะต้องพิจารณาว่าเออเมท เอ อันไหนต้องมาก่อนนะอะไรอย่างนี้ เราก็จะเอาเอทิลขึ้นไว้ก่อนเลย อืม ก็คอนเซปต์เดิมนะ คอนเซปต์เดิมเลย เลือกโซ่หลัก ถ้าโซ่เหมือนกันดูหมู่แทนที่ว่าหมู่ไหนใกล้ อ่ะ พอได้หมู่ใกล้แล้ว ก็ไปกำหนดเอ่อไดไตรที่หมู่แทนที่ พอกำหนดเอ่อไดไตรที่หมู่แทนที่แล้วก็ดูหมู่แทนที่ว่าจาก A ถึง Z อันไหนมันมันเป็นมันเรียงระดับอยู่ก่อน ก็ให้มันขึ้นหน้า แค่นั้น ก็จะทำจากหลังมาหน้ามากลาง ท่องไว้หลังมาหน้ามากลาง อันนี้ก็จะเป็นการอ่านชื่อ Alkane แล้วก็ถ้าไม่เข้าใจหรือว่ามันเร็วไปก็ลองดูซ้ำๆดู แล้วถ้าสมมติยังไม่เข้าใจก็มาถามนอกรอบได้ไลน์มาก็ได้ หรือว่าถ้าไม่เข้าใจก็ทักส่วนตัวมาหรือจะได้อธิบายเพิ่มเติมเนาะ หรือว่าใคร เอ่อ นับอีกแบบหนึ่งแล้วก็มันได้เท่าเราเลย เออ แล้วก็แบบยังสงสัยว่ามันได้ไหมก็ลองทักมาได้ ลองดู